อ้ายยามใดผู้บ่าวมึงสิมา
เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ
ท่าโดนแล้วบ่นี่
อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มีแต่รถไถ
เพิ่นเข้ามาแล้วท่าโดนบ่
การศึกษา
โอเว่นมึงคือบ่มามื้ออื่นโลด
มามามานั่งนี่นี่เบนจะไป
เอออีก เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำก่อนเด้อ
โอเค
หมู่เพิ่นเขาอุตส่าห์ฟ้าว เขาลืมงานไว้อยู่ในกล่องอยู่ตู้ไปเอามาให้เขาแหน่
ได้เดี๋ยวเขาไปเอามาให้ เพิ่นอันนี้บ่
เออแม่นอันนี้ล่ะ เพิ่นเอามาแล้วเอาออกมาให้เขาแหน่
เอาอีหยังนี่เพิ่น
เพิ่นก็เอาออกมาเบิ่งแหน่ติล่ะ
เอาเพิ่นคือรู้จักเฮ็ด
ถ้าเขาบ่รักเขาบ่เฮ็ดให้เพิ่นดอก นี่กระเป๋า เขาซื้อให้เพิ่นเขาเห็นว่าเพิ่นมัก มักอยู่บ่
มักอยู่
รูปใหญ่เขาเอาไว้นำเพิ่นแต่ว่ารูปน้อยเขาเอาไว้ในกระเป๋าเงินเขา เอาไว้เบิ่งยามเขาคิดฮอดเพิ่น
เขาดีใจเดะที่มีเพิ่นเข้ามาในชีวิตเขา เป็นทั้งเพื่อน พี่ แฟนที่ดี ที่สำคัญเพิ่นให้เกียรติเขามาโดยตลอด
ญ้อนเขาอยากมีเพิ่นในชีวิตล่ะ
เขาบ่งามเขาบ่น่ารักเดะเพิ่นคือรักเขา
บางเทื่อการที่เราสิรักไผมันก็บ่แม่นหน้าตาดอก แต่มันคือนิสัย เขามักที่เพิ่นเป็นเพิ่น บ่ได้มักที่เพิ่นเป็นคือไผ
โอ๊ย ขิวความรักเดะ อ้าย เราเมือก่อนเด้อ เราสิไปเฮ็ดธุระ
เอาสิเมือแล้วบ่โอเคโอเค
อือ
โอเว่นนี่ใบสมัครเรียน เราไปสมัครเรียนนำกันน้อ
ไปแล้วน้อ เขากับเพิ่นต้องไปเรียนหม้องเดียวกัน ห้องเดียวกัน
เพิ่นก็อ่านหนังสือแหน่เด้อ เราสิจบ ม. สามแล้วเดะ เราไปสอบสายวิทย์คณิตให้ติดนำกัน
ถ้าเป็นไปได้เราต้องอยู่ห้องเดียวกัน เขาสิอยู่ข้างข้างเพิ่นไปจนจบ ม. หก แล้วเราไปเรียนมหาลัยนำกันเนาะเพิ่น
เว้าแล้วเดะ
โอเคเจ้าของ เขาสิตั้งใจเรียนเพื่อเพิ่น เพื่ออนาคตของเราทั้งสอง แล้วมื้อหนึ่งเราสิไปถ่ายรูปรับปริญญานำกัน เฮ้ยเพิ่น เขาประกาศรายชื่อแล้ว อุ๊ยเพิ่นนี่เด้รายชื่อเพิ่นกับเขา เขาดีใจกว่าสอบติดก็คือได้อยู่ห้องเดียวกันกับเพิ่น
อุ๊ย อีหลีบ่เพิ่น
เขาสิตั้งใจเรียน เงินที่เขาทำงานซ่อมรถคงพอค่าเทอมจนเขาเรียนจบ
ความรักอันหวานชื่นของโอเว่นแล้วก็สาวไอกำลังไปได้ดีแม่นบ่ครับ แต่ก็ต้องมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้สถานะของทั้งสองคนต้องเปลี่ยนไป มันสิเป็นจั่งใด อิหยังที่เฮ็ดให้ใจคนเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ รอรับชมได้เลยครับ กำลังมัน
บ่เพิ่นไปกินข้าว
ไปก่อนติล่ะ
ไปเบนไปกินข้าว
เออไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
เออ เบนมาแต่ไส
มาแต่เข้าห้องน้ำปะปะไปกินข้าว
เพิ่นมาแต่ไส
ไอ้ เขากับเพิ่นเลิกกันสา เขากับเพิ่นเลิกกันสา
มันเกิดอิหยังขึ้นเพิ่น อยู่ดีดีคือสิไปบ่บอกบ่กล่าวกันเลยบ่
ก็บอกอยู่เดะว่าเราเลิกกัน
เอ้า ไอเป็นหยัง ปะเว้ย เอ้า มึงสองคนคือสัวเถอะฮะ เจ็บแห้งอยู่บ่ไอมาเฮาสิพาลงมา ได้อยู่บ่
จากมื้อนั้นที่โอเว่นหักอกสาวไอ สาวไอที่หน้าบูดอยู่แล้วก็แฮ่งบูดกว่าเก่า กินก็บ่ได้ นอนก็บ่หลับ ทำใจบ่ได้ หมู่ต้องมาออยเอา เฮ้ย เป็นตาเหลือโตน ฮึม ยามใดสิทำใจได้น้อ กลับมาเบิ่งบ่าวโอเว่นที่หักอกสาวไอ นั่งหงอยหยังน้อบัดนี้ เอ้า จกเบิ่งหยังน้อบัดนี้ เบิ่งเงินในกระเป๋าบ่ ฮึ นั่นมันรูปคู่ของโอเว่นกับไอบ่แม่นบ่ครับ พี่น้อง
โอเว่น มึงรู้บ่อ้ายมันเป็นจั่งใดแหน่
กูรู้ว่าอ้ายเจ็บแต่กูก็เจ็บบ่ต่างกันดอก แต่กูเชื่อว่าซักมื้อหนึ่งอ้ายก็ลืมกูได้เอง กูบ่อยากเฮ็ดแบบนี้ดอก กูมีเหตุผล กูรักอ้าย กูบ่อยากให้อ้ายมาลำบากญ้อนกู
มึงคือบ่สู้ไปพร้อมกับอ้าย
ครอบครัวกูมีปัญหา เขามาทวงหนี้ เงินที่กูเก็บไว้เป็นค่าเทอม กูก็เอาไปใช้หนี้ให้พ่อแม่เบิดแล้ว
เรื่องราวก็เป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ไปเบิ่งพร้อมกัน
สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีค่ะแม่ แม่คะ นี่ก็หลายปีแล้วนะคะที่แม่บ่ทันได้ใช้หนี้หนู จนครบกำหนดชำระแล้ว ถ้าแม่บ่มาใช้หนี้หนู หนูสิยึดโฉนดที่ดินนะคะ
ยืดเวลาให้บ่ได้บ่คุณนาย คุณนายก็รู้อยู่ตั่วว่าช่วงนี้มันหาเงินยาก
กำหนดก็คือกำหนดค่ะแม่ หนูก็ใจดีที่มาเตือนก่อน กลับละค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดามขาเดี๋ยวค่ะ รถทางนี้ค่ะ
ไผนั่นแม่ แม่มีหยังก็บอกลูกมาแหน่ติล่ะ
ที่นาของเรากำลังสิถูกยึด ถ้าเราบ่มีเงินไปให้เขา
แล้วแม่ไปยืมตอนใด ไปยืมกับไผคือบ่บอกลูกแหน่จักคำ
โตสิรู้อิหยัง เรือนเราบ่มีเงินเดะลูก พ่อมึงก็ตกงาน สิให้แม่ไปหาเงินมาแต่ไส
อู้ จักอิหยังสร้างแต่หนี้ ไปเล่นนำพู้นก่อนหำ แม่ นี่เงินที่ผมเก็บไว้
เงินก้อนนี้ลูกว่าสิเอาไปไว้ท่าเรียนต่อบ่แม่นบ่
ผมบ่เรียนแล้วแม่ ผมสิไปต่อ กอ ศอ นอเอาก็ได้ ผมสอบบ่ติด ค่าเทอมมันถูก เรียนอยู่ไสมันก็เก่ง
มันสิดีบ่ลูก เอาเงินคืนไปสา
แม่ยังต้องเบิ่งน้องอยู่ น้องต้องได้เรียนสูงสูง แม่บ่ต้องเป็นห่วงผมดอก ผมเอาตัวรอดได้ แม่ก็รู้ว่าลูกชายคนนี้เก่ง
กูเข้าใจเพื่อน
กูเคยสัญญากับไอ้ กูสิตั้งใจเรียน สิสู้ไปพร้อมกัน สิจบไปพร้อมกัน แต่ทุกอย่างมันจบแล้ว เขาสิอยู่ข้างข้างเพิ่นไปจนจบ ม. หก แล้วเราไปเรียนมหาลัยนำกันเนาะเพิ่น
เว้าแล้วเดะ
อีกอย่างน้องก็ยังเรียนอยู่ กูเรียน น้องกูล่ะคือสิมีเงินไปโรงเรียน
แล้วไอ้ล่ะโอเว่น
ส่วนไอ้ก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าสา มันคงสิดีกว่าต้องมาอยู่กับคนบ่มีอนาคตคือเรา ถ้าสิดึงเขาไว้ก็คงสิเห็นแก่ตัวเกินไป
ปะเพิ่นไปกินข้าว
ไปก่อนติล่ะ กินข้าวอย่ามายุ่ง
ปะเพิ่นไปกินข้าว
เออไปก่อนเลย
เอ้า ไอเป็นหยัง
ปะเว้น
เอ้า มึงสองคนคือสัวแท้ฮะ
โอเว่นเดี๋ยวเราสิไปบอกไอเอง
ให้เขาคิดว่าเราชั่วนั่นดีแล้ว
กูเดะกูหมู่สนิทมันเดะ
เออ มึงก็ช่วยกูก่อน กูบ่เหลือไผแล้ว
เออเออเออ
จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ ให้มันถึงแสน Subscribe